สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมออฟนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับประจำเดือนมีนาคมของปีนี้นะครับว่ามีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะครับไฮไลท์ของเดือนนี้นะต้องตัวนี้เลย Galaxy เอ ยี่สิบสอง Series นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ยี่สิบสอง เอ ยี่สิบสอง Plus แล้วก็ เอ ยี่สิบสอง Ultra นะครับตอนนี้สินค้าเข้ามาที่ร้านครบทุกรุ่นแล้วนะครับสามารถสอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับราคาจะอัปเดตทุกวันนะครับยังไงลูกค้าสามารถเช็คราคาก่อนเข้ามาซื้อสินค้าได้เลยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี
Okay.
OnePlus เก้า อาร์ ที นะครับเป็น Snapdragon แปดแปดแปด ที่ราคาประมาณหมื่นกลางๆนะครับเป็นราคาที่ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากเล่น Android ที่สเปคค่อนข้างโอเคเลย นอกจากนั้นนะฮะก็ยังมี iPhone สิบเอ็ด สิบสอง นะฮะที่เอามาเซลล์ล้างสต็อกนะครับผมตอนนี้คุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่คิดว่า iPhone สิบสาม เนี่ยมันแพงเกินไปนะครับลองหันมาดู สิบสอง ซีรีส์ได้นะครับสเปคต่างกันไม่มากนะครับแต่ถ้าใคร budget ไหวนะฮะงบประมาณไหวก็แนะนำฮะเชียร์ไปเลยนะ สิบสาม ซีรีส์นะครับเร็วๆนี้นะฮะสิ้นเดือนนี้พบกับ iPhone สิบสาม สีเขียวแล้วก็ สิบสาม Pro สีเขียวเอาพายได้เลยนะครับที่ร้าน เอ โอ บี เหมือนเดิมนะครับยังไงลองแวะเข้ามาสอบถามราคากันได้นะครับแล้วก็พิเศษนะครับช่วงนี้ Samsung กลับมาลดราคาอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Note ยี่สิบ Ultra นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ราคาดีมากๆเลยนะครับใครสนใจ
Okay.
Galaxy Note รุ่นสุดท้ายนะครับ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ตอนนี้ที่ร้านเรายังมีนะครับเป็นสินค้าประกันศูนย์หนึ่งปีเช่นเดียวกันนะครับผม Apple AirPods นะฮะอยากตอนนี้อยากอัปเดตนะตอนนี้ราคาลงมาพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น AirPods สอง นะครับ AirPods สาม AirPods Pro แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ AirPods Max ตอนนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับยังไงสนใจรุ่นไหนสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับที่ร้านเรามีทุกรุ่นเลยนะพร้อมประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับผมวันนี้เราจะพามาดูมุมนี้นะครับก็จะเป็นสินค้ามือสองนะครับนี่มีตั้งแต่ OnePlus นะครับเนี่ย Realme มีนะครับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะ iPhone สิบเอ็ด Series สิบสอง Series นะครับแล้วก็ยังมี Pixel นะครับ Pixel สี่ Pixel ห้า Pixel หก ก็มีมือสองแล้วนะครับพวก ซี โฟร์ สอง ก็มีหลายตัวเลยนะครับตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วนะครับลองมาเลือกสภาพดูได้แล้วก็พวก Galaxy Flip นะครับตัวฝาพับตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยทางร้านเราก็มีเครื่องมือสองจำหน่ายอยู่เช่นเดียวกันนะครับเหมือนเดิมครับรับประกันได้เลยนะครับว่าซื้อแล้วไม่มีปัญหานะครับไม่มีใครมาโทรมาทวงเป็นเจ้าของนะครับเพราะว่าร้านเราซื้อมาอย่างถูกต้องนะครับมีการขอหลักฐานบัตรประชาชนลูกค้าทุกท่านนะครับทำให้เราใช้เครื่องอย่างสบายใจนะครับมีปัญหาอะไรที่ร้าน support ดูแลให้นะครับผมอ่าเนี่ยเดี๋ยวพามาชมกันพวกนี้ก็จะเป็น Oppo นะครับเป็นเครื่องศูนย์ใหม่นะครับ Reno หก Reno หก ซี นะครับผมแล้วก็พวก Xiaomi ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับพวก Mi สิบเอ็ด Series หรือว่า Mi เก้า ก็ยังมีอยู่นะครับผมหน้ากาก แอล จี เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะนี่เนี่ยเดี๋ยวเราเดินมาดูกันเรื่อยๆเลยนะ ซี โฟร์ สาม แล้วก็ Z Flip สาม นะครับตัวนี้ที่ผมบอก Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ที่ตอนนี้เป็นราคาพิเศษมากๆเลยนะครับผม Xperia Pro i นะครับ Xperia วัน Mark สาม นะครับ สิบ Mark สาม ห้า Mark สาม ยังไงลองสอบถามเข้ามาดูก่อนได้นะครับหารุ่นไหนสีอะไรบอกแอดมินได้เลยเดี๋ยวเขาจัดการหาให้นะแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจ Galaxy Tab นะฮะตอนนี้รุ่นราคาพิเศษนะฮะก็จะเป็นพวก Tab เอส เจ็ด นะครับหรือว่าเป็นพวกแท็บรุ่นเล็กๆก็มีนะครับเป็นช่วงที่รอ Tab เอส แปด ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็มาดูตัวนี้ก่อนได้นะครับมันประหยัดกว่าเยอะเลยนะครับผมส่วนพวก iPad ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเร็วๆนี้ก็จะมี iPad Air ห้า เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ iPad Air สี่ ก็ทยอยปรับลดราคาลงแบบลงเยอะเลยครับ ระดับเป็นพันๆนะฮะต้อนรับ iPad Air ห้า ที่กำลังจะเข้ามานะครับ แต่ว่าเขายังไม่กำหนดวางขายนะครับ ถ้าผมทราบเวลาวางขายเมื่อไหร่จะมาแจ้งอีกทีนะครับสำหรับ iPad Air ห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม แต่ตอนนี้เรามาดู Air สี่ กันได้นะครับ สเปคต่างกันไม่ได้มากมายนะครับ เป็นบล็อกเดิมนะครับ เป็นจอเดิมนะครับ รุ่นอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น iPad mini ห้า iPad mini หก ก็ยังมีสินค้าอยู่เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึง iPad แปด iPad เก้า ก็ยังมีสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ครบวงจรสำหรับท่านใดที่ชอบอานาฬิกานะครับสำหรับวัดค่าการออกกำลังกายหรือวัดค่า heart rate หรือว่าวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับ Apple Watch ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกนะครับ เพราะว่ามีการบันทึกค่าที่แม่นยำที่สุดนะครับก็เสถียรที่สุดนะครับสำหรับ Apple Watch ตอนนี้ Apple Watch เรามีซีรีส์เจ็ดนะครับราคาไม่แพงครับรับประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับยังไงอยากให้เพื่อนๆเข้ามาลองรับชมกันนะครับ iPhone ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ iPhone สิบสาม ซีรีส์นะครับ สิบสาม mini สิบสาม ธรรมดา สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ก็เป็นราคาพิเศษนะครับพร้อมประกันศูนย์หนึ่งปียังไงสนใจรุ่นไหนอยากให้ทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดมินเราจะดูแลนะครับ ท่านไหนสนใจอยากขายเครื่องนะครับ มีเครื่องยังไม่ได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองได้รางวัลมาจากการซื้อบ้านซื้อคอนโด หรือว่าซื้อรถได้มือถือแถมมาไม่อยากใช้นะครับ สามารถเอามาขายที่ร้านเราได้นะครับ สอบถามราคาทางแอดมินนะฮะทางโทรศัพท์หรือว่าทาง ไลน์แอดได้เลยนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับอ๋อฝากอีกหนึ่งช่องทางติดต่อกับทางร้านนะครับ ช่องทาง TikTok นั่นเองนะครับ ไอ ดี เอ โอ บี โมบาย ดอท เอ็ม บี เค นะครับผมลองเข้าไป follow กันได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับที่จะซื้อมือถือคิดถึง AOBmobile ของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ